สวัสดีครับ วันนี้ผมอาร์ตเอเวอเรสต์นะครับ ศูนย์อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ได้มาติดตามสวนอ้ายครับ แนะนำตัวเลยครับ
ชูเกียรติครับผม
บ้านหยังครับ
บ้านศรีลานา
ตำบล
ตำบลขึ่ง
อำเภอ
อำเภอเชียงของครับ
จังหวัดเชียงราย
เชียงราย
ครับ อันนี้ได้เข้ามาติดตามอ้ายเปิ้นใจ๊ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ไป ปี๋นี้เป๋นปี๋ตี้สองนะครับเนาะครับเนาะ
ปี๋ตี้สอง
จากแต่ก่อนตี้ว่าบ่เกยใจ๊ของผมไป มันเป๋นจะไดบ้างครับ ตี้ว่าบ่เกยใจ๊ปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์ไปนะปี้
มันก็ แต่ว่าปี๋นี้ดีกว่าปี๋ผ่านๆ มาอยู่
ครับ แล้วปี๋ตี้ผ่านๆ มาเรามันเป๋นจะได ตี้ว่ายังบ่เกยฮู้จักปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์เตื้อ
ฮู้จักแต่ก็มันก็ออกอยู่เหมือนกั๋น แต่มันออกบ่ถึงขนาดนี้นะ
ครับ แต่อันนี้ยางกี่มีดครับปี้
อันนี้ 4 มีด
อันนี้ยาง 4 มีดนะครับ นี่ครับ 4 มีด อันนี้อ้ายเปิ้นหยอดน้ำส้มแล้วนะครับ ผมขอกดดูเนอะ มันก็ อ้ายเปิ้นก่ำลังหยอดน้ำส้มมาเดี๋ยวนี้นะครับ ยาง 4 มีดเนี่ย ดูนะครับ ต้นเดียว 4 มีด แต่ก่อนต้นเมื่อกี้ได้ก่อครับ 4 มีด ตี้ยังบ่เกยใจ๊โอทูมาเตื้อ
ตี้ตั้งบ่ใจ๊เตื้อก็ นี่ประมาณ โอ้ ถ้านี่ประมาณ 10 มีดปู้นเนาะ
ประมาณ 10 มีดนะตี้บ่ใจ๊โอทู แต่วันนี้เนี่ย
6 มีดถึง 10 มีดปู้นเนาะ
แต่ปี๋เนี่ยมาใจ๊โอทูได้ประมาณนี่ 4 มีด
ปี๋เนี้ย มีปี๋นี้นะ ปี๋ตี้สองตี้ใจ๊มาโอเคอยู่
ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะหื้ออ้ายลองกรีดดูสองต้น สักสองสามต้น เดี๋ยวอ้ายลองกรีดหื้อผมดูครับ ครับ ลองเลยครับปี้
อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ปี้ลองกรีดเลย ปี้ลองกรีดให้ผมดูเลยครับ ดูนะครับ อ้ายเปิ้นกรีดหื้อนะครับ ฟังเสียงก็ฮู้ครับ นี่ครับ ครับ ดูก๋านไหลครับ หน้าเป๋นไงบ้างครับ อ้ายกรีดไป
หน้านิ่มดี
ครับ ครับ ดูก๋านไหลของน้ำยางนะครับ
น้ำยางก็ไหล
ครับ ดูครับ ดูก๋านไหลนี่ครับ
นี่กรีดซ้ำไปแล้วนี่เนาะ
นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวหื้ออ้ายเปิ้นกรีดแหมต้นดูครับ หื้อมาดูนะครับ เอาต้นนี้แหมต้น หื้อโชว์แหมต้นนะครับ กรีดเลยปี้ เปิ้นจะได้ฮู้ ดู ครับ ดูก๋านไหลนะครับ ดูนะครับ เป๋นไงบ้างครับ หน้า
โอเค
นิ่มเหมือนเดิมนะครับ
นิ่มเหมือนเดิม
แล้วผมขอสอบถามกำครับ เดี๋ยวผมขอถามเขาหน่อย ความพึงพอใจ๋เนี่ย อ้ายหื้อประมาณเต้าใดครับ
พึงพอใจ๋สำหรับ
โอทูนี่
ของปี๋นี้นะ ปี๋นี้นี่ถ้า 10 เปอร์เซ็นต์ได้อยู่
10 เปอร์เซ็นต์
เต็มนะ
หื้อ 10 เต็มเลย
10 เต็ม
โอเคครับผม เดี๋ยว
เพราะว่า ถ้าว่าปี๋ตี้ผ่านมา ก่อนๆ มันหนักใจ๋อยู่ 8-9 มีด 10 มีดก็จะได้นี่นะ
แต่ประเดี๋ยวเนี้ยคือยาง 4 มีดนะครับ
นี่ 4 มีด
4 มีดเริ่มจะเต็มถ้วยแล้ว ถ้ากรีดแหมมีดนี่เป๋น 5 มีด เต็มถ้วยเนาะ เต็ม ผมว่าต้องเซาะก๊อกมาเปลี่ยน
ก๊อกนะ
เอาครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ
นี่มีก๊อก
ครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับผมนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0649597332 อาร์ตนะครับ หรือสอบถามในเพจนี้ได้นะครับผม